สวัสดีครับในตอนที่แล้วเราได้ทำการสร้างจิ๊กตัดองศาสำหรับตัดขาโต๊ะ 85 องศาและตัดผนัง 85 องศานะครับและได้ฝึกการใช้เลื่อยวงเดือนตัดขาโต๊ะ 85 องศาและตัดผนัง 85 องศานะครับโดยใช้แบบขยายมาตราส่วน1:1 ในการอ้างอิงกำหนดขนาดทั้งขาโต๊ะและผนังนะครับสำหรับวิธีการประกอบขาโต๊ะเข้ากับผนังเราจะใช้วิธีการเข้าเดือยนะครับโดยขาโต๊ะจะทำการเซาะร่องทำเดือยตัวเมีย และผนังจะทำการตีบ่าเดือยตัวผู้ตอนนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเครื่องมือทำเดือยของเราซึ่งก็คือเร้าเตอร์นะครับเชิญรับชมครับ
แล้วปลั๊กเขา ไม่ นะ แสดงว่าเราเตอร์ตัวนี้ใช้งานได้เสียงปกติ นะ ต่อไปตัวนี้เดี๋ยวเราจะใช้สองตัว
อ๋อมันต้องใช้
เนี่ยคำถามมาแล้วทำไมต้องใช้สองตัวเดี๋ยวก็รู้นะ คือให้คุณใช้สองตัวแล้วเพราะว่าคุณจะได้ทำงานได้ นี่ทำงานเหมือนกันนะ โอเค ครับ เราเตอร์ นะที่เราจะใช้งานเนี่ยเหมือนกัน นะสายไฟก็อยู่ประมาณ1.50 เมตร นะ นั่นคือปัญหาที่เขาเป็นห่วงสุขภาพเรา เราเตอร์ตัวนี้มันมีความเร็วรอบมันนะ เร็วไหมเร็วอันตรายมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราทำงานเนี่ยคุณต้อง safety ค่อนข้างจะรัดกุม มีเกิดอุบัติเหตุไหมมีนะอย่างที่อาจารย์บอกว่าซน อาจารย์อย่าห้ามอะไรเสมอแล้วก็เขาจะอยากรู้อันสิ่งใดที่ผมให้ safety ไปขอให้ทุกคนต้องระวังเลยเช่นที่ฝุ่นที่เราใช้แปรงถูกต้องเลยจำไว้เลยอยู่คัตเตอร์งานไม้ห้ามเอามือเข้าไปยุ่งกับมันนะใช้แปรงปัดได้แต่ไม่จำเป็นไม่ต้องไปปัดมันมันจะไล่ฝุ่นลงมาเองโดยอัตโนมัติ แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะมีระบบ safety ให้นะครับนะการที่เราจะทำงานที่ดีนะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะ ซอร่องนะเป็นเดือยตัวเมียความยาวพึ่ง ซึ่งจะให้ผนังตัวนี้เป็นเดือยตัวผู้ วิ่งเข้าไป นะคุณเห็นตรงนี้ว่า มันต้องเอียงเท่าไหร่
85
เพราะเดี๋ยวเราก็ หลังจากเราทำเดือยแล้วเราค่อยไปเจียน ก่อนจะประกอบเจียนแล้วต้องใส่มาทำไมครับ ให้ราบเรียบให้พอดี นะ ท้ายก็ต้องเอียงไหม เอียงเหมือนกันก็ต้องเจียนเพราะฉะนั้นเจียนเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะเซ็ตขนาดให้ได้ แต่เราต้องทำเดือยตัว ซ้อร่องเดือยตัวนี้ตัวเมียมาก่อนเดือยยาวตลอด หน้าตามจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหม ผนังที่เราเห็นเนี่ยมันยังไม่เรียบอย่างนี้เดี๋ยวมันจะมีลูกเล่นเรื่องรายละเอียด เรื่องลูกฟักที่จะใส่เข้าไปทำลายทำอะไรเข้าไป ทำด้วยเราเตอร์ ถึงบอกว่าเราต้องมาคุยเรื่องเราเตอร์ก่อน นะ ก่อนอื่นอาจารย์จะถอดให้ดูก่อนว่า เขาออกแบบมายังไง ก็ดึงมันขึ้นมาธรรมดาเงี้ย นะโครงสร้างมันก็ไม่มีอะไร หัวจับสปริง นะแค่นั้นเอง นะแต่สิ่งที่อันตรายคือตัวนี้ นะเดี๋ยวอาจารย์จะถอดให้ดู นะเดี๋ยวดอกที่เราจะกัด นะเป็นดอกกัดตรง ขนาด9 มิล นะครับ
สำหรับตัดอะไรคะ
ทำเดือยตัวเมีย นะครับเดี๋ยวมันจะวิ่งเข้าไปเนี่ย นะครับ ทีนี้วิธีการทำงานของมันเนี่ย เราก็อย่าใส่เข้าไปดูนะครับ เหมือนเดิม มันก็หลักการเดียวกับเลื่อยมันมีตัวล็อกมัน เห็นไหมเนี่ย ถ้าล็อกให้อยู่แล้วคลายออกมา
อ๋อไม่เป็นไรดูอยู่ในกล้อง
เนี่ย มันจะมีสปริงอยู่ข้างใน ตัวนี้เป็นตัวจับ ดอกโรเตอร์ให้แน่น เขาบอกว่าเวลาใส่ดูนะครับ ใส่ไปแค่ เสมอสปริงเกินไปได้ไม่เกิน5 มิล แต่ห้ามใส่ต่ำกว่าตัวสปริง มันอาจจะคลายได้นะครับ
เกินได้ไม่เกิน5 มิล
ครับไม่เกิน5 มิล สรุปง่ายๆถ้าเราจะใส่ก็ ประมาณ2 เซนเสียบเข้าไป นะ
2 เซน
ดูดอกใหญ่เลยจะได้เห็นชัดๆ ประมาณ2 เซนเห็นไหมเสียบเข้าไป เลยได้ประมาณ5 มิลแต่ให้ขาด เลยไปเยอะได้ไหมก็ไม่ดีมันไปยันกับบูทข้างใน เขาบอกว่าไม่จำเป็นอย่าถอดออกมา เวลาเปลี่ยนดอกควรจะ คลายนะเนี่ยไม่จำเป็นจะถอดออกมา เพราะเกลียวมันทำไมครับ เกลียวมันเป็นเกลียวละเอียด ให้เราเนี่ยใส่เข้าไป ประมาณ2 เซนนะโดยประมาณมากกว่าไม่เป็นไร เสียบเข้าไปเงี้ยนะดูนะครับเอานิ้วกันไว้แล้วก็ล็อก แล้วก็กด ใช้หูเขาให้เกิดประโยชน์นะครับ เสร็จแล้ว ตอนนี้เราเตอร์เนี่ยการเจาะด้วยใช้มือความคาดเคลื่อนจะสูง เราก็จะจับเจ้าตัวนี้ไปยึดติดกับโต๊ะ เดี๋ยวอาจารย์ตัดโต๊ะแป๊บเดียวขอ เลื่อยวงเดือนนะครับ วางให้วางทีวางให้หน่อย วางฝั่งนี้นะถึงว่าวางนี้ กดลงมา ยึดให้อาจารย์หน่อยสองตัว top router แล้วที่ทำงานค่อนข้างจะดีแล้วก็ปลอดภัยต้องมีความหนาอย่างน้อย 18 มิล ถึง 25 มิลควรจะเป็นไม้จริงไม่ควรเป็นไม้อัดไม่ควรเป็น MDF เพราะว่าสกรูมันจะคลายตัวได้ทีนี้เรายึดยังไงก็จับแป้นตัวนี้ขึ้นมา วาง เอาตำแหน่งที่เราจะทำงานได้สะดวก นะ หรือจะชิดไป ด้านใดด้านหนึ่งแต่ไม่ต้องถึงขนาดสุดนะครับใช้ตะปูเกลียว ขันไปแล้วอย่าให้โผล่นะครับก็ประมาณนิ้วสองหุนเขามีรูอยู่แล้วเนี่ยเขามีรูให้สำหรับยึด ใส่ไปแล้ว ก็เอาตัวเราเตอร์เนี่ยใส่ลงไป นะให้ดูสังเกตดูว่าด้านที่มีตัววัดความลึกเนี่ย คือด้านที่เป็นเกลียว ด้านที่มีบูทพลาสติกก็คือด้านที่ตันกระแทกแต่ นะจับใส่ลงมาอย่างนี้เห็นไหม ล็อกด้วยตัวเขาเอง ทีนี้ก็ลองฟังเสียงนิดนึงนะ ทีนี้เราเตอร์เนี่ย จริงๆที่มีกาดพลาสติกให้ นะ ถ้าอาจารย์สอนจะไม่ให้ถอดนะปรากฏว่าเราเตอร์ที่นี่ทิ้งไว้ 2-3 ตัวก็ถูกถอดหมด เพราะคนที่ใช้เนี่ยขาดความรู้มองเห็นของเล็กน้อยเรื่องความปลอดภัยหนีไปหมดหายหมดถอดออกทำงานสะดวกไม่ใช่ แต่จริงๆต้องมี
พลาสติกหน้าตาเป็นไง
เดี๋ยวให้ดูตัวที่มันสมบูรณ์นะตอนนี้ดูตัวที่ไม่สมบูรณ์ เดี๋ยวเราเห็นแล้วว่านี่ไง เมื่อกี้เราเจอเลื่อยดีวอที่ไม่สมบูรณ์ไปแล้วใช่ไหมเราแก้ไขไปแล้วทีนี้เราจะมั่นใจเลยเราจะจำไปตลอดเลยเปิดเครื่องนะ กดลงไปธรรมดาเนี่ยนะ อาจารย์จะตั้งให้ดู นะ ถอดปลั๊กนะถอดปลั๊ก โผล่ไปเห็นไหม แกนมันขึ้นมาแล้ว นะพร้อมที่จะใช้งานแล้วนะ อาจารย์ปล่อยกลับไปทีนี้มาดูอีกวิธีหนึ่งการถอดดอกเร้าเตอร์ โดยที่ไม่ไปยุ่งเกี่ยวไว้หัวจับเขาต้องระวังมากเลยเขาไม่ให้ไปถอดออกมาอย่างที่ตอนแรกให้เห็นเขาให้จับตั้งลักษณะนี้แล้วถอดดูนะครับ นะนั่นไหม นั่นนะ เมื่อกี้ดอกเร้าเตอร์ก่อนใส่ อาจารย์ก็ขันแค่ตึงมือถูกไหม พอมันเจอทำงานปุ๊บความเร็วรอบมันน่ะทำไมมันวิ่งเข้าไปเอง ทำมันแน่นขึ้นเนี่ยหลุดไปแล้วนะ เสร็จแล้วเราก็ใส่เหมือน เดิมก็ดอกลักษณะเดียวกันเขาบอกลึกเท่าไหร่2 เซนคุณอาจจะทำเครื่องหมายไว้ที่ตัวเนี้ยอาจจะเทปพันไว้ หรือปากกาเมจิกเขียนไว้ไม่ควรถอดตัวนี้ออกมาเห็นไหมใส่เข้าไป2 เซน กดลงไป พลิกกลับมา เราเห็นดอกเร้าเตอร์โผล่แล้ว ความลึกมันเกินเซนครึ่งเลย เกินเขาต้องการเท่าไหร่เซนครึ่งนะเดี๋ยวเรามาวัดที่หัวไม้เนี่ย เซนครึ่งแล้วก็มาตั้ง ลดลงไปแต่อันแรกอาจารย์ให้แค่เซนเดียวก่อน ก็เอาตัวเร้าเตอร์เนี่ยไปยึดติดกับโต๊ะ ดูนะ มายึดติดกับโต๊ะ เทปแคมก่อนเนี่ยเทปแคม ด้ำขึ้นได้ข้างด้ำขึ้นด้ำขึ้นนะทีนี้เราด้ำขึ้นได้เพราะว่า
ไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้ไม่ติด การใช้ F-clamp เนี่ย บางทีเนี่ยตีเราเตอร์เยอะๆมันคลายตัวหลุดได้ทำให้ความคลาดเคลื่อนของงานค่อนข้างสูงเพราะพยายามถ้าเราทำงานเยอะๆให้เราสกรูยึดติดกับโต๊ะเลย โต๊ะนี้ยึดสกรูได้ไหม
ได้
ได้เขาออกแบบมาให้ทำโต๊ะงานเราก็ยึดติดเลยป้องกันการผิดพลาดโอเคไหมครับสกรูมานิ้วครึ่งนิ้วครึ่งนิ้วครึ่งอย่าหยิบเยอะๆเดี๋ยวเรี่ยราดสี่ตัว หยิบเยอะแล้วมันก็เรี่ยราดนะ อย่าลืมนะถ้าคุณใช้เยอะๆไม่มีอันตราย อย่างเงี้ย คุณจะยึดข้างหน้าไหมยึดหนึ่งตัวตรงนี้ตัว ตรงนี้ตัว อย่าลืมนะเดี๋ยวเราต้องตีกี่ชิ้นเนี่ยอย่างน้อย50ชิ้นถูกไหม คนนึงมี2อันใช่ไหม
ขนาดของเดือยที่ตีทำไมต้องเป็นขนาด9 มิลครับ
คืองี้เดือยเนี่ยของตัวผู้เนี่ยกับตัวเมียเนี่ยอย่างน้อยต้อง9 มิลต่ำกว่านั้นเดือยคุณทำไมบาง พลิกไปหักไหมหักนะครับมันเรื่องของความแข็งแรงยิ่งใหญ่ขึ้นยิ่งดีแต่ถ้าเกินความโตของขาไม่ได้นะต้องมีปีกด้านข้างสองข้างทีนี้เรา ก็เอาก้มทุกคนก้มลงดู เห็นนิ้วที่จานชี้ไหม ครับ เห็นไหม เห็นนิ้วที่จานชี้ไหม เห็นยัง ตัวนี้เป็นตัวปรับความลึกกัน ตั้งไม่ให้คนมายุ่งกับเรา นะล็อกไว้เลยเวลาเราต้องการความลึกแค่นี้ เราก็มาดูตัวนี้กลับมาดูตัวนี้ ตรงนั้นเราตั้งจะได้เห็นตัว
อาจารย์ชี้ข้างบนเลย
เรากลับมาดูตัวนี้เห็นไหม
ครับ
ตัวนี้ก็ข้างล่างนะคุณให้ผมก้มคนเดียวได้ไงคุณต้องก้มด้วย เห็นยังเห็นยังเนี่ยตัวที่กันเนี่ย ครับลดยัง
ลดแล้วค่ะ
ลดยัง
ลดแล้วค่ะ
ลดยัง
ลดแล้วค่ะ
เอาแค่นี้ก่อนดีไหม
เซนหนึ่งเหรอ
เซนหนึ่งใช่ไหม
ประมาณเซนหนึ่ง
อย่ารู้มากเอาแค่นี้ก่อนนะมือใหม่ ถูกไหม
ตัวนี้ติดตัวนี้โอเค
ทีเราก็มาเข้ากระบวนการตีเราเตอร์แล้วซ้อร่องหยิบมา